คุณมองฐานการเมือง ชัยชนะความพ่ายแพ้อนาคตไปถึงการเลือกตั้ง มีคำพูดที่เขาบอกว่า ทักษิณสิ้นมนต์ขลังคุณเห็นว่ายังไง
ผมว่าอย่างน้อยในภาคเหนือ ก็ชัดเจนจริงๆว่า เชียงราย นายกนกก็ชนะใช่ไหมครับใช่ไหมฮะเชียงรายเนี่ยนายกนกชนะ
ใช่แต่ว่านายกเป็นแชมป์เก่า
ใช่ก็เป็นแชมป์เก่า
เพื่อไทยเขาเป็นผู้ท้าชิง
ใช่ นะครับ
แต่คุณทักษิณไปช่วยหาเสียง
เชียงใหม่เนี่ย neck to neck บี้กันจน นาทีสุดท้าย
อืม
ส่วนลำพูนเนี่ยคุณเฮงชนะ
อืม
นะครับ คือ อย่างแรกต้องดูว่า อันนี้ผม ไม่ได้มีเวลาไปยังไม่ได้มีเวลาไปวิเคราะห์กระดานอื่นนะฮะ
เออ
คือวันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวิเคราะห์กระดานตัวเองก่อน17กระดานของเรา
ไม่แต่มันเห็นภาพพอสมควรว่ามันแข่งกับใครพอจะคิดได้นะ
ครับ ก็ฐานเขามีกี่จังหวัดนะฮะ
อืม
ฐานก็มีกี่จังหวัด
อืม
นะฮะ ผม เรียนอย่างนี้ว่า เวลาเรามองเรื่องการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
อืม
นะฮะ เราไม่เคยมองมันว่าเป็นฐานสำหรับการเมืองระดับชาติ เราไม่ได้มองอย่างนั้นนะ
อืม
เรามองการเมืองท้องถิ่นว่าเราจะได้เข้าไปพัฒนาในจังหวัดนั้นๆจริงๆ
อันนี้หมายถึงของคุณใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
จริง
ใครก็จะบอกอย่างน้อยไม่มากก็น้อยก็เป็นฐานถูกไหม
มันไม่ได้เป็นฐานในความหมายว่า เราจะไปใช้งบประมาณและอำนาจ
อืม
เพื่อทำให้เราชนะเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
มันเป็นฐานในความหมายว่าเราจะไปแสดงฝีมือ
อืม
ทำให้ประชาชนเห็น
อืม
ดังนั้นถ้าคิดว่ามันจะสนับสนุนการเลือกตั้งครั้งต่อไปมันจะเป็นการสนับสนุนในแง่นี้
อืม
ในแง่ของการทำให้ชีวิตคนดีขึ้น
อืม
ไม่ใช่ไปใช้เงินและอำนาจ
อืม
แสวงหา เครือข่ายอุปถัมภ์
อืม
เพื่อส่งตัวเองในการเลือกตั้ง 70 ไม่ใช่
อืม
ดังนั้นเรามองเรื่องนี้คือเรื่องการ ยังไงอะ ผมเรียนตั้งแต่ต้นตั้งแต่มาทำอนาคตใหม่ว่าพวกเราเนี่ยเห็นความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นจริงๆว่าในระดับอบจเทศบาลอบต.
อ๋อ
ประเทศไทยถ้ามี ท้องถิ่นที่เข้มแข็งมากกว่านี้
อืม
ยังไปไกลได้อีก
อืม
นะเราอยากจะทำให้เห็น แน่นอนแล้วมันจะไปสนับสนุนประเด็นใหญ่ที่เราพยายามผลักดันมาตลอดด้วยนั่นก็คือเรื่องของ
กระจายอำนาจ
การกระจายอำนาจ
อืม
ดังนั้นเรามีวาระของเราแบบนี้
แต่ถึงกระนั้นคุณมองคุณทักษิณยังไง
ผมว่า
คือบางมุมก็บอกว่าสิ้นมนต์ขลังเพราะว่าลงมาขนาดนี้แต่ได้ไม่ทั้งหมด
คือ อย่างที่บอกนะฮะ
คือฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็บอก ได้ขนาดนี้รวมถึงไปโค่นแชมป์เก่าในหลายจังหวัดเหมือนกันในภาคอีสานสารคามนครพนมหนองคายอย่างเงี้ย
หนองคาย
อย่างที่บอกนะฮะอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ในกระดานของคนอื่นเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้วิเคราะห์เท่าไหร่ ดังนั้นผมไม่กล้าฟันธงคือที่ผ่านมา1วันที่ผ่านมาก็คือวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะยุ่งอยู่กับ
อืม
การ สรุปผลการเลือกตั้งการวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งใน
อืม
17 จังหวัดนี้นะครับส่วนกระดานอื่นเนี่ยยังไม่ได้มีเวลาไปลงรายละเอียดดังนั้นผมไม่กล้า
อืม ไม่กล้าเจาะลึกเพราะต้องหาข้อมูล
วิเคราะห์รายละเอียด ใช่ผมไม่มีกระดานอื่น
แต่มองถึงการเลือกตั้งใหญ่ได้ถูกไหม ว่าถ้าแนวโน้มเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เสมอไป การเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเมืองตั้งระดับชาติ
คือถ้ามองไปถึงการเลือกตั้งใหญ่นี่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ กลับ มา สองอย่างนะครับผมคิดว่าอ่ะผมว่า3ปัจจัยหลัก
อืม
หนึ่งคือกระแสพรรค
อืม
นะครับ ตัวบุคคล
ณวันนั้นใช่ไหม
ก็ตัวบุคคลของผู้สมัครฮะ
หมายถึงอบจนี่หรือว่าไหน
กระแสพรรคตัวบุคคลนโยบาย นะครับ
อันนี้หมายถึงเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเลือกตั้งใหญ่
มันอยู่3ปัจจัยนี้ก่อน3ปัจจัยนี้เนี่ย
ตัวบุคคลนโยบายพรรค
กระแส
กระแสพรรค
กระแสพรรค
เลือกตั้งใหญ่เนี่ยกระแสนโยบายตัวบุคคล
เรียงลำดับ
sequence มันเป็นแบบนี้ ใช่
กระแสอันดับหนึ่ง
กระแส
นโยบายตัวบุคคล
นโยบายตัวบุคคล เลือกตั้งท้องถิ่นมันกลับกัน
ตัวบุคคลก่อน
ตัวบุคคลนโยบายกระแส
กระแส
เลือกตั้งท้องถิ่นมันเป็นแบบนี้
อืม
ดังนั้นปัจจัยเนี่ยมันกลับหัวกลับหาง
อืม
ไม่ใช่ว่ากระแสพรรคไม่มีผลยังมีผลอยู่ แต่ไม่ได้มีผลมากเหมือนกับการเมืองระดับชาติการเมืองระดับชาติเนี่ยกระแสนโยบายผู้สมัคร
อืม อืม
การเมืองท้องถิ่นคือผู้สมัครนโยบาย
ผู้สมัคร กระแส
กระแสพรรค
อืม เพราะฉะนั้น มันก็ยังไม่สามารถ
มันกลับหัวกลับหางกัน ความมีอิทธิพลของแต่ละปัจจัย
อืม
มันกลับหัวกลับหางกัน
มีส่วน
นะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าผู้สมัครของเราถ้าไม่ใช่คนมีชื่อเสียงมาก่อน เหนื่อย
อืม
ในแต่ละจังหวัดอบจเนี่ยเหนื่อย
อืมอืม
ถ้าไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงมาก่อน
อืม
เหนื่อย
อืม
ต้องทำงานหนักมากกว่าคนอื่น2เท่า
อืม
เพราะปัจจัยเรื่องตัวผู้สมัคร ในการเมืองท้องถิ่น
อืม
สำคัญกว่ากระแสพรรค
คือเขาท้องถิ่นประชาชนเขาดูจาก
อย่างที่บอก
คนเลย
ถ้าจากประสบการณ์ของเราถ้าให้จัดลำดับความสำคัญของปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการเลือกตั้ง
อืม อืม
กระแส นโยบายผู้สมัครนี่คือการเมืองระดับชาติ
อืม อืม
การเมืองท้องถิ่นกลับกันผู้สมัครขึ้นก่อนนโยบายแล้วก็กระแสพรรค
เข้าใจ ผู้สมัครอันดับหนึ่ง
ถูกต้องดังนั้นถ้าผู้สมัครไม่ได้เป็นคนที่รู้จักเนี่ยโอ้โหอันนี้เหนื่อย
อืม
อืม
และถ้าเป็น คนที่พูดไม่เก่งนี่เหนื่อยหนักเลยถ้าไม่รู้จักแล้วพูดไม่เก่งแต่ไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
นะ
บางคนเก่งอาจจะพูดไม่เก่ง
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้สมัคร
ต้องพูดเก่งด้วย
ท้องถิ่นถ้าไม่เป็นที่รู้จักมาก่อนและพูดไม่เก่ง โอ้โหเหนื่อย
อืมอืม
ผมคิดว่าปราจีนบุรีแบบนี้เลย
อืม
ปราจีนบุรีแบบนี้เลย
พูดไม่เก่ง
ผู้สมัครของเราเนี่ยเป็น ในกรณีของปราจีนบุรีเนี่ย
อืม
ผู้สมัครของเราเนี่ยเคยเป็นถึงคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ
อืม
นะครับเคยเป็นประธานลุ่มน้ำประธานการจัดการลุ่มน้ำปราจีนแล้วก็ ประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำบางปะกง
อืม
นะครับดังนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ทำงานในด้านเกี่ยวกับ การจัดการสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเรื่องของขยะเรื่องของมลพิษสารเคมีแต่ไม่ได้เป็น
เข้าใจ ไม่ได้เป็นที่รู้จัก
ผู้รู้จักแล้วก็ไม่ใช่คนที่
พูดไม่เก่ง
พูดเก่งใช่
อืม
อย่างเงี้ยปราจีนบุรีเนี่ยชัดมาก
อืม นี่คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพราะฉะนั้นคุณก็ยังทำงานเดี๋ยวลำพูนก่อน
ค่ะ
mission เลยมันแล้วทีนี้มีความตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นจริงๆนะเวลาบอกว่าตื่นเต้นเนี่ย
จากนั้น มีความตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆ
มันมากเดี๋ยวจะทำให้ดูประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ ผมคิดว่า
เอาความฝันมาทำให้ดูอย่างนั้นใช่ไหม
4 ปีเนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่ จับต้องได้ที่คนลำพูน
อืม
จะเห็นนะครับ
ท่ามกลางการจับผิดแน่นอน
ยินดียิ่งบอก
เออ
ผมยืนยันอีกครั้ง มาช่วยกันดูครับ
อืม
แล้วก็ช่วยกันดูแล้วก็เปรียบเทียบหลายๆจังหวัดกัน
อืม
เพื่อที่อะไรเพื่อที่ทำให้เกิดการแข่งขัน
อืม
มันเกิดการแข่งขันเมื่อไหร่
อืม
การเมืองท้องถิ่นจะพัฒนา
อืม
การเมืองท้องถิ่นที่ไม่พัฒนาเนี่ยไม่มีการแข่งขันไม่มีการแข่งขันอยู่เฉยๆ
อืม
ไม่ต้องมีผลงาน
อืม
ก็กลับมาดำรงตำแหน่งได้